สวัสดีค่ะ อาจารย์บุศราศิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องแนวปะทะอากาศหนึ่ง จากการที่อากาศมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา หากสมบัติของอากาศ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ มีลักษณะคล้ายคลึงกัน และปกคลุมอยู่ในบริเวณกว้าง เราจะเรียกว่ามวลอากาศ ซึ่งมวลอากาศนี้เองมีการเคลื่อนที่ช้าบ้าง เร็วบ้าง หากมวลอากาศสองมวลเคลื่อนที่มาบรรจบกัน ก็จะทำให้เกิดลักษณะอากาศตามแนวของมวลอากาศทั้งสอง ซึ่งเราเรียกว่าแนวปะทะอากาศ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของแนวปะทะอากาศจากสื่อการสอนนี้กันเลยนะคะ
แนวปะทะอากาศเป็นแนวที่เกิดลักษณะอากาศจากมวลอากาศสองมวลที่เคลื่อนที่มาปะทะกันระหว่างมวลอากาศที่มีอุณหภูมิสูงกว่าตามสมบัติของแหล่งกำเนิดหรือมวลอากาศอุ่นและมวลอากาศที่เย็นกว่าหรือมวลอากาศเย็นมวลอากาศที่เราหมายถึงก็คืออากาศที่มีสมบัติคล้ายคลึงกันปกคลุมเป็นบริเวณกว้างมีแหล่งกำเนิดจากที่เดียวกันและเคลื่อนที่ไปด้วยกันในบริเวณที่ปรากฏเป็นแนวปะทะอากาศจะมีความแตกต่างของความกดอากาศหรือความชันของความกดอากาศปรากฏอย่างชัดเจนหากเราดูจากแผนที่อากาศจะเขียนแทนด้วยเส้นทึบยาวซึ่งมีสีแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นในการวิเคราะห์แผนที่อากาศเราจะพิจารณาตำแหน่งแนวปะทะอากาศจากข้อมูลอุตุนิยมวิทยาในบริเวณนั้นเช่นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของอากาศการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจุดน้ำค้างการเปลี่ยนแปลงของทิศลมการเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศลักษณะเมฆและหยาดน้ำฟ้าที่เกิดขึ้นในระยะทางสั้นๆลักษณะทั่วไปของแนวปะทะอากาศพื้นฐานแบ่งสี่ประเภทใหญ่ๆคือ หนึ่ง แนวปะทะอากาศอุ่น สอง แนวปะทะอากาศเย็น สาม แนวปะทะอากาศไม่เคลื่อนตัว สี่ แนวปะทะอากาศรวม แนวปะทะอากาศแบบแรกเรียกว่าแนวปะทะอากาศอุ่น เกิดจากมวลอากาศอุ่นเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่มวลอากาศเย็นแล้วเคลื่อนที่เข้าไปบนมวลอากาศเย็นนั้นทำให้ด้านหน้าของมวลอากาศอุ่นจะขึ้นไปอยู่ข้างบนมวลอากาศเย็นซึ่งกำลังเคลื่อนที่ออกไป โดยในแผนที่อากาศแนวปะทะอากาศอุ่นจะแสดงด้วยเส้นทึบสีแดงและมีรูปครึ่งวงกลมยื่นออกไปในทิศของมวลอากาศเย็น แนวปะทะอากาศแบบที่สองเรียกว่าแนวปะทะอากาศเย็น เกิดขึ้นเมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่เข้าหามวลอากาศอุ่นกว่าแล้วยกมวลอากาศอุ่นขึ้นข้างบนและมวลอากาศเย็นจะเข้าไปแทนที่มวลอากาศอุ่นโดยเกิดขึ้นเฉพาะด้านหน้าของมวลอากาศทั้งสองที่เคลื่อนที่เข้าหากันนั้นในแผนที่อากาศแนวปะทะอากาศเย็นจะแสดงด้วยเส้นทึบสีน้ำเงินโดยมีรูปสามเหลี่ยมซึ่งชี้ไปในทิศของมวลอากาศอุ่นแนวปะทะอากาศเย็นจะมองหาตำแหน่งได้ง่ายในแผนที่อากาศเนื่องจากความชันของความกดอากาศและความแรงของความกดอากาศที่เกี่ยวข้อง แนวปะทะอากาศแบบที่สามเป็นแนวปะทะอากาศไม่เคลื่อนตัว เกิดจากมวลอากาศอุ่นและมวลอากาศเย็นมีการเคลื่อนตัวขนานกับแนวเขตปะทะอากาศไม่เคลื่อนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งทำให้ตำแหน่งของแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นดูเหมือนไม่เกิดการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่ช้ามากโดยในแผนที่อากาศแนวปะทะอากาศไม่เคลื่อนตัวจะแสดงด้วยเส้นทึบซึ่งมีสามเหลี่ยมของแนวปะทะอากาศเย็นสลับกับครึ่งวงกลมของแนวปะทะอากาศอุ่นกำกับไว้ในแต่ละด้าน และแนวปะทะอากาศแบบสุดท้ายเรียกว่าแนวปะทะอากาศรวม เกิดจากแนวปะทะอากาศเย็นเคลื่อนตัวไปทันแนวปะทะอากาศอุ่นที่เคลื่อนตัวช้ากว่าเข้าไปแทนที่เขตซึ่งแนวปะทะอากาศอุ่นปกคลุมอยู่เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างมวลอากาศที่อยู่ข้างหลังแนวปะทะอากาศเย็นซึ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าและมวลอากาศที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่หน้าแนวปะทะอากาศอุ่นในขณะที่ข้างหน้าแนวปะทะอากาศอุ่นจะมีมวลอากาศเย็นขวางอยู่ทั้งนี้มักพบในขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนอกเขตร้อนกล่าวคือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเริ่มจะอ่อนกำลังลงโดยในแผนที่อากาศแนวปะทะอากาศรวมจะแสดงด้วยเส้นทึบสีม่วงโดยมีสามเหลี่ยมของแนวปะทะอากาศเย็นและครึ่งวงกลมของแนวปะทะอากาศอุ่นกำกับไว้เป็นแนวสลับกันไป แนวปะทะอากาศนี้มีประโยชน์มากในการติดตามและพยากรณ์อากาศในนอกเขตร้อน ซึ่งมีมวลอากาศสองชนิดเคลื่อนที่เข้าหากัน และการติดตามการพัฒนาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนอกเขตร้อน ซึ่งบางครั้งมีความรุนแรงนำพาพายุหรือพายุหิมะได้ นอกจากนี้แนวปะทะอากาศยังช่วยในการพยากรณ์เส้นทางเดินของพายุหมุนเขตร้อนหรือไต้ฝุ่น และในช่วงฤดูหนาวในประเทศไทยยังเป็นตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งในการติดตามการเคลื่อนที่ของมวลอากาศเย็นที่อาจแผ่ลงมานำความเย็นสู่พื้นที่ประเทศไทยได้
จากสื่อการสอนนี้นักเรียนคงทราบแล้วนะคะว่าแนวปะทะอากาศคืออะไร เราสามารถจำแนกแนวปะทะอากาศกันได้อย่างไรบ้าง นอกจากนี้เราสามารถอ่านสัญลักษณ์แนวปะทะอากาศจากแผนที่อากาศกันได้แล้วนะคะ